ยังไม่เลิกทำเหรอคลิปจระเข้เนี่ย คือการรวยเพราะจระเข้เลยนะนี่
ไม่ใช่
เอาพี่ก๊อตแม่
เดี๋ยวในขณะที่เราเถียงกันทางนู้นก็หยอกกัน คือปกติ
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
อาดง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 
ลองแล้ว
ดงดง
พี่ก๊อตทำไมมันจะไปแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเจอกันอีกครั้งกับช่องครูปุ๊นะจ๊ะเปลี่ยนชื่อช่องเรียบร้อยแล้ววันนี้เราได้รับภารกิจมาเพราะว่าเรามีจระเข้ตัวหนึ่งชื่อน้องขนุน
อยู่กัน อยู่ช่อง อ่า เราเคยไปล้างบ่อให้
ใช่ที่เราล้างบอกกันแล้วล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีกแล้วมันก็ขยันขยันทำเลอะ
แล้ว แล้วพี่ล้มด้วยนะ
ขนุนน่ะออกมาอยู่ข้างนอกไม่มีใครกล้าเข้าไปเล่นด้วยเพราะน้องดุไงวันนี้เราก็เลยจะมาทำภารกิจอยู่เป็นเพื่อนน้องขนุนหนึ่งวัน
หนึ่งวันพี่คิดว่าผมไม่มีงานตัดเลยเหรอหรือยังไง
อะไรพี่แคร์ไหม
อ๋อ
<laughs> จระเข้นะน้อง
อ๋อ
แกคิดว่าพี่จะเข้าคนเดียวเหรอ
ต้องเอาเอาไปกันด้วยตายก็คือตายคู่
ใช่ เออแต่ว่าพี่เชื่อใจมาอกเพราะว่าถ้าเอาแปะมานี่แกล้งชัวร์ I don't understand why he do like that นะว่าหยองมักแกล้งอ้ายขนาดเลย
แปลเป็นอีสานอีกเครือนึง
ไอ้ก็ว่าเข้าใจคือการเป็นอย่างมันจังมาแกล้งอ้ายสันเดนี่ไงก็เลยเข้าคอนเซปต์ว่าจะเป็นช่องครูปูว่าต่อไปปูก็จะภาษาอังกฤษด้วยซึ่ง
อ่า อย่างนี้เหรอ คันอีสานล่ะอีสาน
อีสานกับอีสานคือกัน
ยังบักมี่
ขนุน
ขี่ข้าคา
ขี่ข้างขากฟอก
ภาษาไทย
ภาษาไทยภาษาไทยขี่ข้างขากบ
กับแก่
ตุ๊กแก่
บักเขียบ
บักเขียบ
บักนัด
บักนัด
บักเป้า
บักเผา
ผมใส่บักบักปุ๊บแล้วพี่ก็บัก
ไม่ได้
เอาโอเค
เออเราจะมียันกันเหนียวตัวย่านปะ
นิดหน่อย
โอ้ไอยานหลายเลยล่ะ
เอาเศร้าเฮ็ดเศร้า
ไอไอสแกโซมาเซาเซาบ่ได้เซาบ่ได้น้องอูบอกว่าให้มาเล่นน้ำ
กลับปะล่ะ ใครบอกนะ
น้องอู
โอเคเทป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 เมื่อนี่แหละ
เขามีแขกรับเชิญ
ใครอีกมาเนี่ย
เขาจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในด้านสัตว์ดุร้ายเขา
เขาคนนั้นคือ
ก็จริง ยินดีต้อนรับ
เฮ้ยมามา
เอา ทำอะไรแอบได้ยินมา
เราเรามีเรามีสมญานามให้เขานะคะ She is a queen of crocodile
ว่า
เย
So the queen of
้
Yeah.
crocodile of HI-END is me แล้วเพิ่งตื่นอ่ะ
หรือว่า ไก่ทอง
ฉันเป็นเมียไก่ทอง
ไก่ทอง
อะไร
อุ้ย
อย่า
แรงปัวไม่รู้เลยตอนแรกอะวิตกกังวลกันอยู่จะไปเล่นกับขนุนยังไงจะจับยังไงน้องอูบอกว่าพี่ปุ๊กก็ค่อยๆลูบมันพันนาพันนา
ค่อยๆอะไรนะ
ค่อยๆลูบมัน
ค่อยๆลูก
นึกว่าแมวน้อย
เธอใส่หมวกมาทำไมนี่
มันร้อน
แล้ว
ไม่แดด
ก็ไม่มีหมวก
เอาเอาถ้างั้นถอดหมวกเป็นเพื่อนก็ได้เอา
มันมันร้อนแดดมันแรงมากเลย
เออเอา
เออ
ปกติแบบอยู่ที่บ้านไม่ค่อยเจอแดดอะไรอย่างนี้เลย
ถอดถอด เอออยู่แถว
อ๋อแต่ว่าอัน
นะ
ไหนฮะ
นี้คือทาสีดำปะ
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้คือไปอาบแดดที่阿拉斯ก้าบีชมาแล้วคือมัน
เออ
มันเป็นสีผิวน้ำผึ้งไหม
อารัดกันหรือเปล่า
อะไร
อันนี้ชื่อหมา
อันนั้นหมา เอ้า
ฮะ
อันนี้
คือว่าถอด
บอถอดบอถอดอันนี้ละส่งคือผมเหรอหมวกหมวกพี่เม่หมวกพี่เม่ฮะอะไร
อะไรนะ อะไร
มันคือแพ้หมวกมาถอดหมวกด้วย
อะไรอ่ะ
ไม่ หมวกพี่เมย์พี่เมย์ใส่
ถอดหมวกดูเอากล้องมาดิถอดหมวกดู
มันมันแพม
อะไรแพม
สีสีสี
ถอด
แพมอะไร
มันแพม
ถอดเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่เมย์ด่า
ด่าอะไร
แกใส่ไว้ก่อน ตรงนี้
จะกลัวทำไมก็ลง TikTok มาตั้งหลายคลิปแล้ว
ไม่รู้สึกเขินอ่ะไปไม่ถูกแล้วตอนนี้น่ะเรามาทำอะไรนะเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันตัวสั่นนะ
ไอ้สงใจอีเหลียคือยอมสีนี่
เรามีไอดอล
บัวค่ะสิยอมเครื่องหัวคือเหล้าน่ะนะตัวก็เอาสีแดงคือเหล้าไปโลด
มันของสูงเนี่ยอาจารย์
คันสีก๊อบก็ก๊อบสีแดงไปโลดแต่ว่าคุณทำผิดกฎอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
คุณอยู่ช่องไหน
may pink
ย้อมสียังนี่
สีส้ม
เออ
แต่นี่นี่นี่มีเกิบมีเกิบ
อ๋ออุ้ย
เอ้ยคือคือคืออยู่ล่างเลยวะ
แล้วคือแล้วคือมาพร้อมกันเลยแหละแบบนี้
ก็กินแล้วนะ
ก็ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ก็ไม่มี
น้องก๊อตไม่กลัวไง
อ๋อนี่คือกลัวจระเข้
เออกลัวมันสวบตีน
แล้ว มันกระโดดถึงหัวเข่าก็มีนะ
บ้าเหรอจระเข้ไหนกระโดดถึงหัวเข่า
อ่ะก็มันปีนขึ้นมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเป็นจริงๆเหรอคุณ
มันปีนปีนได้
เอางั้นเราถ่ายให้พี่ก๊อตเข้าไปไหมคนเดียว
อีบ้าอ๋อต้องเข้าไปด้วยกันสามสี่คนแต่ก่อน
โอเคถ้างั้นเราอย่าช้าอยู่เลยในเมื่อเรามี Queen of Crocodile แล้วเราไม่กลัวอีกแล้ว
เราสู้เว้ยวันนี้
เฮ้
เย้
สู้เว้ย
สู้จระเข้
ครับครับครับ
อ๋อ
สู้จระเข้เลยเหรอ
เออสู้จระเข้ไป
บ้าบอ
ยังไงนะ
ได้ไหมไอ้
เอ๊ะเว้ยมา โอ้ยแย่เป็นยังโอ้นั่นนั่น
พี่พี่เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อน
มันกลับหัวแล้ว
บักอันขนุนบักขนุนมันหักเข้าอยู่เออมันหักเข้ามันหักเข้า
ขนนมันยืดได้มันยืดได้
ขนุน
ขนนโลกขนน
พี่ มันหักเข้าเลยมันยิ้ม
นะโอ้
เปลี่ยนฟังกันมามันยิ้มอยู่นะยิ้มอยู่
บ้าดิบ้านตัวเอิญยิ้มดิบ้านไอ้บ้านไอ้เล่นสวบ
มันยิ้มบักไอเรียกว่า
รูปน้องก๊อตบอกรูปได้ ขนน
เอาพี่บอกเข้าผมก็บอกเข้าไป
ขนุนคิดถึงจังเลยขนุน
พี่พี่ ครับ
ขนุน ขนุนพี่ปูมาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเล่นกันมาเร็ว
ฮะเข้าง่ายขนาด
ขนุนขนุนจ๋าใครเริ่มหลังเนี่ย
ฮะ
ขนุนนะ ตะกล้องไปไหนมานี่เร็วมอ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 
พี่เสียงมันขู่นั่นน่ะ
เออ
มันมันไม่ได้คุยกับคุณอยู่นะ kot green
มันถอนหายใจเฉยมันร้อน
ใช่มันมันยิ้ม
เออมันยิ้มใช่มันร้อนมันมานี่มอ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 โอ้คนมาหลายคนได้ตกใจเลยมามานี่มา
มันยิ้ม
ไม่ขนุนไม่ควรตกใจพวกฉันพวกฉันควรตกใจคุณ
ฉันตกใจตรง
เอามันไม่ยอมขึ้นนะปกติที่นอนมันอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อใช่ไหม
ตรงไหนตรงนั้นเหรอ
ใช่ที่ประจำมันเลย
เอาถ้าอย่างนั้นตากล้องใส่เกือบบูทลงไปข้างล่างไป
ตาเออตากล้องตากล้อง
นี่ไง นี่ไง
ตากล้อง
นี่ไง ที่ประจำมัน
เออหายใจบ่ทั่วท้องคือจังได้ให้มาเล่นให้มาเล่นเป็นเพื่อนขนุนเหมือนกัน
พี่ต้นอยากรูปด้วยนะ อ๋อดูดูพี่พี่ปุ๊
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่ปุ๊น่ารักเลย
กล้องกล้องซูมซูมซูมมันเห็นตัวเป็นตาหักให้
มันน่ารักจริงๆใช่ไหมพี่หนุน
ฮะ
You are so cute Oh my
จ้าก้อนมันจะสวบมือเอาเด้
บอ
พี่ก๊อต
ฮะ
มันจะกัดนั่นน่ะจริงนี่นี่เล่นเป็นแมวเลยคนนี้
ว้ายเอ๊ะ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 ว่าสั้นเอ๊ะเอ๊ะ
เห็นไหม
Sometimes นะ
อืมทำทำ
Sometimes I don't understand my boss นะ
แต่ ตั้งแต่
He say come to join with crocodile, come to play together with ขนุน because ขนุน no have friend stay inside. He say oh we have many many person inside here นะ and come to play with ขนุนขนุน of sometime.
แค่นี้
เดี๋ยวแปลเป็นอีสานให้ เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าบักขนุนกินได้เด้อแซ่บ
บ่แม่นไอ้บอกว่าหาลังเที่ยไอ้ก็บ่เข้าใจเจ้านายคือกันว่าเป็นหยังจังบ่มีผู้ใดมาเล่นกับขนุน
อืม เออเบิ้งดูหน่อยนะยิ้มหวานเอ้ย
เออ โอ้ยยิ้มหวานจ้วยจ้วยคือสิมีผู้เล่นได้อยู่ผู้เดียวแหละ
ไปไหนลูกหนูจะไปไหน
สมชื่อกับที่เธอเป็น Queen of Crocodile ครับทุกคน ซึ่งคนที่รับภารกิจมาจากน้องอูคือเราสองคน คนที่เล่นเป็นเพื่อนคือ
เบิ้ง
kot green
แล้วทำไมพี่ปูไม่เล่นน่ะน้องน่ารักนะ
เอาเล่นยังไงเอาแป๊ดเดี๋ยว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 
อ่ะเอาเอาเคลียร์เคลียร์หลังมันเคลียร์หลังมัน
มันตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
เดี๋ยวเขี้ยวน้องขนุน
แหน่มมากแต่บางบางเที่ยวก็หลุดไปแล้วนะแต่ก็ยังเหลือพอให้กัดอยู่
โอ้ คือเขี้ยวเขาอะมีความยาวประมาณน่าจะใกล้เคียงกับหนึ่งเซนแล้ว
ใช่
ซึ่งมันสามารถที่จะ
กัดทะลุเส้นเลือดให้ปูได้เลย
เส้นเลือดแตกเลยนะพี่
ใช่
พี่ระวังมันระวังผมก็ไม่กล้าหรอกตอนนี้แต่แต่ว่าเปิดก่อนเลยพูดแล้ว
ทำยังไงอ้าว
กรีดทำไม ปูกรีดปลอมมาก
มันตกใจโด
งา
อันนี้มันหาวเหรอ
หาวใช่มันหายใจแรง
ชอบชอบชอ
หายใจเหมือนแมวเลยอ่ะ
บหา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 
ไม่ไม่แมว
แมวเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยมาโอไอไอได้แล้วไอได้แล้ว
ใช่แมวแมว
ได้จับป่ะ
ทีนี้ทีนี้มือ
มาโออะเดี๋ยว
ทีนี้มือมือ
มันต้องเสมอกันให้ไอมาโอก่อน
ของผมก็ที่พี่เมย์ให้มาดิ
เออ เออว่ายังไงเด็กร้านชาโฟกัสหน้ามันดิ
อืม
สนใจจะไปเลี้ยงจระเข้ได้ไหม
โอ้ยังไม่เลิกทำเหรอคลิปจระเข้เนี่ย คือการรวยเพราะจระเข้เลยนะนี่
ไม่ใช่
เด็กบอกเบื่อแล้วดูแต่จระเข้ดูอย่างอื่นบ้างเหอะ
น้อง ตบ ออกไปตบปากมันให้หน่อยสิ
ไม่ได้ก็ไม่กล้าตบปั๊บหรอก
เอ้ย
นี่ไงผมให้น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาโอะรูปหัวมันยัง
ยังเลย
เอามาโอะรูปแม่
มาเอาลงหัวแล้ว
เอาพี่ก๊อตแม่
แล้วมึงจะเขี่ยวให้กูทำไมล่ะ
มันมันข้ามมาเองเหรอ
ปากหามึงมึงก็เสร็จมาทางพี่
ไม่ผมจะดึงคืนแล้วมันกัดติดนี้มา
ไม่มาโอต้องสุกออกไปอย่างนั้นยูวิล
เอาขัดไม่ได้ไอ้กันดื้อคือว่าคือกัน
มันกะเข้าหาตัวขวางตัวเนาะโอ้ยตกใจเนาะตกใจแล้วต้องตกใจแล้ว
ไม่เป็นไรนะอีหลาคำแห้ง
สะดุ้งเลย
อ่ะเอามาโฟกัสเอ้ยเอ้ยอุ้ยเหมือนเขาจะอารมณ์ไม่ค่อยดีว่ะแล้วอย่างนี้เราจะยังจับเขาได้อยู่ไหมน้องก๊อต
เย็น ก็จับได้นะก็จับได้อยู่
เก้าหาง
มัน Amazing มาก
แต่วันนั้นมันอารมณ์ดีมันให้เกาหัว
เอางี้ไหมพี่เราเป็นทำภารกิจไหมให้แบบรูปหัวรูปหางมันใครทำได้ก่อนคือออกจากเฟรมแล้วกลับไปที่อื่นได้เลยใครทำไม่ได้ก็อยู่นี่แหละจนเย็น
เอางี้ใครทำไม่ได้ขัดเบาะอ่าใครทำไม่ได้ขัดเบาะ
ได้ โอเคแต่ถ้าใครทำได้นี่คือออกไปเลยนะแล้วแต่ใครจะอยู่เป็นยังไงแล้วแต่เลยนะ
โอเค อยู่อยู่อยู่เป็นเพื่อนกันนะอยู่
แต่ก็ต้องดูก่อนใช่ไหมแต่ล็อกประตูไว้
เออเออ ไม่ต้องล็อกสิ stay together the close to me นะ because
ว่าวอีสานเนี่ยเว้ยว่าวอีสานว่าวอีสานเนี่ยเว้ย
เราลองจับหางมันดูหน่อยไหม
อ่ะได้
ลองจับหางมันดูเอ้าลุกไปไหน
อ่ะ อ่ะก็จะจับห่างไง
ก็ไม่อยู่ใกล้ๆกันเหรอ
ก็ ก็จะได้วิ่งหนีทัน
โอ้โหนั่น
เฮ้ย
มันมาแล้วมันมาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยไอตัวกวนเนี่ย
ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็โหดนะนี่
เอารออะไรล่ะ
หนักกว่าหนักกว่าขนุนอีก
บอง
หมาไปเนี่ยต้า
กันมัน
พอแล้ว
วงครับเฮ้ย
มันขู่ด้วย
และ
ไอ้ต้าจมูกหาย นี่ทำไมต้าต้าอุ้มได้ทำไมต้าได้
ไปทำภารกิจ
ดูดูดู
ไม่มีใครเล่นด้วย
มันเหงา
เออ
เดี๋ยวนะต้าอย่าบอกว่าทุกคลิปคือเองไปจุ๊บปากอาฟงแล้วมาจุ๊บปุ
อืมก็ล่าสุดอองฟองกินมาพี่ไม่รู้เลยพี่มาโอเห็นไหม
เห็นเห็น
มันข้ามอีกห้องหนึ่งอ่ะมาอีกห้องหนึ่งแล้วกำลังจะกินแล้วพี่เมย์จับได้พี่เมย์ก็เลยอุ้มมันขึ้นแล้วอองฟองก็ไปเลียปากพี่อูต่อ
อันนี้ชอบไม่กล้าจับใช่ไหมไอ้กับบุกล้าคือกัน
ไม่กล้าจับจระเข้
แต่ เอ๊ะเตะไอ้ ไอ้ต้า
ต้ามึงออกไปเถอะคุณโดนหลายรอบแล้วเดี๋ยวนี้ดิ
ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษโอ
โดน้อะไรอ่ะ
ย
โดนตี
ทั้งโคกทั้งโคกหัวเราโอเค
เราจะจับไหมอ่ะเราจะทำไหมภารกิจเอาเลยงั้นน่ะ
อ่ะ จับจับมา
จับเหรอ
จับดิ
พี่ก๊อตไม่จับแล้ว
นี่มานี่มา
อุ้ยตัวเท่านี้เขาสามารถมีแรงต้านได้หรอเหรอปุ๊เคยไป
มันก็สะบัดนะมันสะบัดแบบสะบัดแรงอยู่
สะบัดแรง
อ๋อ เพราะว่าปุ๊เคยไปกับ
แต่มันน่ะ
แต่ตอนมันว่ายน้ำมันน่ารักกันน่ะ
อืมมันตุ้งปุ้งตุ้งปุ้งอ่ะ
มันน่ารักชิบปุ้งเลย
น่ารักชิปุ้งไปไปทางเดิม
ตอนไหนก่อน
ไปทางเดิมไปทางเดิม ไปแล้ว
ตากล้องพี่ดูเหมือนจะกลัวจระเข้นะ
อย่าว่าแต่ตากล้องพวกพี่ก็ด้วยเฮ้ยน้องน่าจะ
กู
สนใจ
ยังอารมณ์ไม่ดีถ้างั้นเราสร้างความคุ้นเคยโดยการทำความสะอาดคอกก่อน
ผมอยากรู้ระหว่างไอ้ขนุนกับอาฟงพี่กลัวตัวไหนมากกว่ากัน
ทั้งคู่
ถ้าแบบให้แบบเลือกตัวใดตัวหนึ่งต้องอุ้มมันทันที
จระเข้น่ากลัวกว่าขนุนน่ากลัวกว่าเพราะว่าเอาพงอ่ะพอเราวิ่งไปจะจับมันจริงๆมันวิ่งหนีแต่ขนุนไม่วิ่งหนีโอ๊ยเดี๋ยว
อืม ขนุนวิ่งเข้าใส่
เออเป็นลูกเลยอ่ะ
มันไม่เดินอ่ะ สั่งแล้วมันไม่เดินอ่ะ
เขี่ยมันไม่ไปแล้วไงมันไม่อยากให้เราเล่นแล้วไง
อืม
ขนุนอ่ะมันคุ้นกับน้องก๊อตแล้วเหมือนเราอ่ะไปกวนเขาไปหยอกเขาจนเขาอารมณ์เอออารมณ์ไม่ดีแล้วฉะนั้นเพื่อเป็นการปรับโหมดให้เขารู้ว่าไม่ได้เข้ามากวนนะเราก็จะละลายพฤติกรรมโดยการ
ใช่เหมือนเขาจะรำคาญ ครับ ย่างกินย่างกินย่างกิน
แสบอยู่ในไอวะ
ย่างจระเข้
บ้องตันบ้องตันอย่าบ้องตันเลยเพราะว่าไหนๆซี อี โอเขาก็ไว้ใจให้เรามาเป็นเพื่อนละเราก็จะทำความคุ้นเคย
อ่าได้
ทำความสะอาดให้เห็นว่านี่นะมาเล่นนำนะ
นี่เอาขัดแทนเลยไหม ขัดแทนแล้วเราไปนั่งถือกล้องดีกว่าไหม
เออเออตีได้ตีได้มันสีมือน้อง
อ๋อมันสาดที่กันปะ
ปูดออกมาเนื้อยุ่ยเดียวนะ
มามาเอามันมีปลาบ่แม่นบอก มาโอไปจับปลาไปมันมีกี่ตัวมาโอ
นั่นไง มันมีตัวเดียว
เหลือตัวเดียวแล้วเหรอตายหมดแล้วเหรอ
เหรอ ปลาปลาปลาจนขึ้นตะไคร่แล้ว
ไม่ไม่ใช่อันนั้นขอนไม้
อ๋อเหรอ
ผมเสร็จแล้วนะภารกิจผม
เดี๋ยวก็ช่วยกันทำความสะอาดกันแม่เดียว
เฮ้ยพี่เสร็จเร็วจังอ่ะ
พี่เสร็จเร็วจัง
ไม่ทำทำเสร็จเร็วอะไรวะ
อะ
เอาพี่มาโอดแล้วพี่มาโอไม่ใช้น้ำไอ้นี่ไปเลยแล้วพี่เอาตะไคร่มาทำไม
ลืม
แล้วพี่เทกลับปั๊บน้ำใสสะอาดมันก็จะมีตะไคร่อยู่นะ
เอาสมมติเอาถ้าพี่เทกลับใช่ไหม
มันจะไปไหนนี้ไปทางนู้น
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
อ๋ออ๋อไม่มา
ปึ๊บแล้วก็นี่ไงพี่จะทำอย่างนี้ตอนแรกพี่ก็ทำอย่างนี้แหละ
นี่ก็ยังมี ก็มียังมีตะไคร่อยู่ไง
ก็จะให้ก็จะทำหลายรอบไง รอบที่นี้ตะไคร่มันจะค่อยๆออกได้ชนะได้
ชนะมันให้ได้นะ เดี๋ยวย่า
หลังๆมามันจะออกอย่างนี้เนาะ
เออ
ตะไคร่ออกใช่ไหมปลา
เออ
ช่วยคุยตัวเอง
เดี๋ยวในขณะที่เราเถียงกันทางนู้นก็หยอกกัน คือปกติ
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
ไม่เอาไม่กัด
แล้วหันมาเล่นกล้องซะด้วยมึง
พี่ปูดูมันก่อน
อุ้ยมันขึ้นได้จริงๆอ่ะ
หืม
ลูกก๊อตมันจะออก
ก็ขึ้นได้ เฮ้ย
ลูกก๊อตมันจะออก
อ๋อมันมันตกใจเสียงที่เราขัด
เออมันอาจจะเสนียนหูนะ
มันอะไรนะ
แปลว่าอะไรเสนียนหู
เสนียนหูอ่ะแค่แค่
ผมรู้จักแต่หูเยอะอ่ะ
เออ
พี่กระโดดขึ้นได้ไหมอ่ะอ่ะความจริง ถ้าขึ้นได้ก็มันก็ขึ้นได้อ่ะ
คืออะไร
ไม่ได้ช่วย
พี่ปูเอ้ยมันเบิกมันมองอ่ะเจ้าดู
ขนอน
ขอสวบหน่อยได้ไหม
บาตี้ขนุนตัวเอง ขนุนเอ้ย
สุขสันต์
ของงับหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอก
สุขสันต์ขอจับหน่อยได้ไหม
มันมีหูไหมพี่
หลับนี่
เหรอแล้วมันมีไหมอ่ะ
หลับ ตัวผู้เปล่าไม่รู้
ครับไม่มีขัดไปเที่ยวไม่รู้
เออ ไม่แค่หันหัวเฉย
มันกินข้าวยังอ่ะ
พ่อพลอย
มันกินข้าวยัง
ขนุนกินข้าวยังยัง โห
กินตอน
กำลังหิวด้วย
ใช่ถ้าไม่มีพี่ก๊อตทำยังไงเนี่ย
ก็เลยเต้แล้วกับสินั่งต้องมองกันฉันเข้าเบิ้งขนุน
ก็ที่ได้เขาดูจังเดียวอีบ่
เออขนุนขนุนกับสีดังเกินกันนี่หรอ น้องก๊อตก็ในระหว่างที่เรารอเติมน้ำน้องก๊อตก็บอกว่าพี่จะ
เฮ้ย
ไปลูกไปไปหาพี่ปูเร็ว
เอาพี่ เนี่ย ครูเอาจริงนี่
ไป พี่ปู
พี่ก๊อตอย่าให้มันมาทางนี้มันลงไปข้างล่าง
มาออกว่าอะไรใส่รองเท้าบูทอยู่โอ้โห
พอๆกันพี่พี่กับผมพอๆกัน ไปนู่นลูกบักลาเอ้ยนู่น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 
เออมาเล่นอยู่แถวนี้เลยมันไม่หามันไม่โดดหาหรอก
กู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 ไหนโมเมนไกล
กูไกลเลยเอ้ยกู นู่นเออสวยงาม
มาออกพี่ว่ามันจำเองแล้วล่ะเองเล่นกับมันแรง
ผมออกก่อนนะ
น้องโขบอกว่าให้มาเล่นเป็นเพื่อนมันแหมก็เล่นน้ำมันแห้งแท้
ก็มันชอบเล่นแรงๆไงพี่เอาพี่พี่ลงพี่ลงเอาสายยางเปิดน้ำให้มัน
เออเออเปิดน้ำให้หน่อยเปิดน้ำให้หน่อย
อืมเปิดน้ำ
งั้นอาจจะอารมณ์ดีขึ้น
ดูๆพี่มันมีปลาน้อยอยู่พี่เห็นไหมน่ะ
ขนุน อารมณ์ดียังลูกเล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำลูก
พี่ฉีดดักหน้ามันสิพี่ปุ๊
ดักลูกพี่บอก ว่าไอ้ว่าบ่คือแล้ว
เออชูคอแล้ว
ไอ้ว่าบ่คือแล้วมันเต้นขึ้นได้จริงๆเหรอ
พี่อันนั้นกดยัง มันหาน้ำมันหาน้ำ ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย
น้ำอยู่ทางโน้น ไปทางโน้นเร็วเรามาเป็นเพื่อนนายเดี๋ยวรดน้ำให้โอ้
รถน้ำ
เดี๋ยวมันก็ตัวใหญ่พี่ก็พี่ปู
ใจเย็นใจเย็น ขนนแด่ดองแดงดองแดง
อะดองแดงดองแดงวาซาน
ทำไม
ดงดงกระดุงดงดง
อะดงดงดงอะดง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 
ดงดงดง
เฮ้ยเหี้ย
ดงดง
พี่ก๊อตทำไมมันจะไปแล้ว
เฮ้ย
พี่ก๊อตเอ้ยพี่กูปูเอ้ยจัดเถื่อมันไปไปแล้วตอนนี้
อุ้ยหนูต้องเข้าใจหนูออกไปเดินเล่นข้างนอกไม่ได้หนูไม่ใช่เต่าชูกาต้า
มันกัดไปเข้าหรอกพี่ฟู
ไม่เข้ากระดูกเข้าเนื้อน่ะสิ บ้าเหรอ
ถ้ามันกัดเข้าเข้านิดเดียวแหละพี่
เอ
ใช่
แผลก็แผลแค่นี้เอง
อ เออ
อืม
เอาสิอาดึงดึงดึงดาดีดึงดึง
ดูดู
ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ชอบเล่นน้ำชอบเล่นน้ำไงมาทำไมเรา ขนุน
หรือมันไม่ชอบเหรอพี่
ขนุน
ไม่ชอบ
เล่นน้ำ
มันเล่น
ขนุน
บักขนุน
มันเล่นพี่ปู
ไป ขนุนไปลูกรักกันขนุนรักกันรักกัน
เอ้ย
กันรักกันรักกันรักกัน
โอเคโอเคโอเคมาแล้วพี่ปูโดดลงเลยคราวนี้
ลงลงไหนโลดขี้รัก
ลง
จากที่จะมาเป็นเพื่อนสู่ผู้ประสบภัย
เออ
ขนุนเนี่ยปุ้ยยังล้างบ่อให้ไม่เสร็จเลยล้างบ่อให้
สนุกแล้วทีนี้มัน
เมื่อกี้มันออกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ อะดุงดุงดุงอะดุงดุงดุง
ดูดูดู
ไอ้ที่สำคัญคือพวกเราออกยังไง
เออได้เลย
นะคะ
เราต้องล่อไปตรงนั้นให้ได้ไอ้หนุ่มนุ่งนะ
แล้วตอนนี้เราก็ล้างบ่อให้น้องขนุนเสร็จแล้วแต่แทนที่เราจะ
พิธีกรทำไมไปอยู่ข้างบนขนาดนั้นน่ะพิธีกร
แทนที่เราจะสนิทกับขนุนขนุนดันรู้สึกหงุดหงิด
ยังไม่เคยเห็นมันดุขนาดนี้เลยนะ
จริงเหรออุ้ยหรือว่าหรือว่าจริงๆจระเข้เป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตนะปกติเขาก็ต้องทำความสะอาดให้เพราะตะไคร่มันถึงเหรอ
เออ แต่พี่ พี่ปูไปพังบ้านมันน่ะ
เออพี่ปูพาผมมาทางบ้านมัน
ก็
เออ
ไม่รู้
เนาะ
ก็ปกติเคยล้างได้ใครจะรู้ว่าโตมาแล้วจะขี้หวง
อืม
ไม่พี่อูบอกว่าให้มาเล่นกับมันใช่ไหม
ก็เห็นน้ำมันสกปรกขนุนน่ะขี้หวง
เราทำเกินหน้าที่ไปพี่ปูโดดลงเลยเสียสละ
บ้าสิ กูกำลังคือ
นี่น้ำมาแล้วลูก
ขนุนน้ำมาแล้วถ้าปูลงเขาจะกัดไหม
ไปเคลียร์ตูดเคลียร์ตูดให้มันเดินลง
หมายถึงปูลงไปเนี่ยเขาจะกัดไหม
ไอ้ปูเราเอาเอาไม้เขี่ยตรงหินก่อน
ไม่
ตุ๊ก ไม่หรอกไม่ลง
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่
ไม่เหลือ
นะแต่ว่า
เอาที่ออกจากนี่ได้จะไหน
เอาจะออกไกลๆ
ไปเคลียร์ตูด
ดู
ดู
ลูกไปนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นไปนู่นลูกนู่นนู่น
น่าจะลงไม่ดีแล้ว
ไป เออสวยงาม
ไปพี่ปู
เดี๋ยว
แปด
ขนุนนะมาเดี๋ยวเขี่ยเขี่ยก้อนหินไปให้ รู้มันไม่ชอบเสียงก้อนหินวะ
พี่พี่พี่ปูพี่ปูลงมาเลยผมก็จะออกแล้วเนี่ย
มาออกก่อนไป
คนเดียวแล้ว
บอบอ
ไปเดียว
เขามาโอบไปแล้วเดี๋ยว
ไปเถอะ พี่ปูระวังด้วยนะ
อ๋อรู้แล้วมุมนั้นเป็นของเขาแล้วมาโอบไปอยู่ที่เขา
เออมาโอบไปอยู่ที่มัน
มันก็เลยงอนชิมีชิมีใช่ไหม
เอ
ที่มีอืม
อ
น่ารักเชียว
ไม่หรอก
เอาให้ปูมา
อ่ะเรายังจะเล่นกับเขาได้อยู่ไหมนี่
อีกสักสิบนาทีค่อยมาเล่นก็ได้
ฮะ
อีกสักสิบนาที ให้ให้น้องพักก่อน
อะดึงดึงดึง อะดึงดึงดึง
ลื่นตะไคร่น้ำนะแม่ ดุงดุงดุงเนี่ย
อะดึงดึงดึงดัด
เฮ้ย
หามเงยกูได้เหยียบใส่ ดีดึงจริงๆแล้วเขาแค่ห่วงอาณาเขตนะทุกคนที่เขาหงุดหงิด
ดุงดุง
คือมุมนั้นของเขาทุกคนดูดูนี่นี่นี่มุมนี้เป็นมุมประจำเขาแล้วเมื่อกี้มาโอกขึ้นไปเขาก็เลยจะวิ่งเข้ามุมมาโอกก็เลยไปดันก็ออกเหมือนกับ
กดเลยนะผมกดมันออกผมกดมันลงเพราะมันจะสวบถ้าน่ารักน่ารักหน่อยก็คืองับ
เออ เออ
เงา
จริงๆเราอ่ะไม่ได้จะทรมานน้องแต่มันเป็นปฏิกิริยา reflex ที่เวลาคนตกใจอ่ะเขาก็จะป้องกันตัวซึ่งมันอาจจะมีบางมุมที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเราทำแรงกับน้องแต่ไม่ใช่แต่เราตกใจนะแต่มันเป็นด้ามไม้กวาดไม่แข็ง
อ่า รุนแรง
อืม
มาโอเอาด้านนี้เออเอา
แค่ดันออกเฉย
ใช่
ดันเอาซุกออกนะซุกซุกออกนะ
ซุกไปว่าผัก
เออ ผลักออกอะไรน้องก๊อตดูนะน้องก๊อต
ซุปไปว่าผัก
ใช่
เหรอ
ซุก
ซุป
ซุก
ซุก
อ๋อ
อ่าภาษาอีสานวรรณคำอันนี้คือซุกพี่เคยฟังเพลงซุกลังใส่จักบาทเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
นี่
ก็แม่นว่า
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี
ตามให้รู้
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ขนุนเขาปรับโหมดก่อน
ปรับโหมด
ปรับโหมดอารมณ์ดี
เปลี่ยนเป็นแอร์เลยเนาะปรับ
อ่า
เออปรับโหมด auto
โหมด auto หมดเลยนี่
โหมดเครื่องบิน
autopilot ให้ขนุนอยู่ในโหมด autopilot ก่อนนะทุกคนโอเคหลังจากที่เราเล่นมุกห้าบาทสิบบาทฮะ
ถ้าดึง ถ้าดึงอ่ะดึงอ่ะมัน
อ่า
อ่า
จะแค่ข้างเดียวถ้าสองข้างก็คือดอง
อ่า ฮะฮะฮะ
ถ้าสามข้างก็คือดามถ้าสี่ข้างก็คือดี
อันนี้เวียดนามไหมเวียดนามแล้ว
เฮ้ยอันนี้ยังงงอยู่เลย
ไม่คุณไม่รู้จักภาษาเวียดนามไงเพราะว่าเราเขาไปเวียดนามหลายรอบแล้วเขาอินเตอร์แล้วนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> รอบเดียว
อ๋อเหรอ แต่
อ๋อที่ที่ที่ไปเดินอะไรนะเดินเดินบนเขา
ไปไป ที่เวียดนาม
อะไรพม่า
คุณ
ผมนึกว่าภูกระดึงเป็นไงล่ะฉีกฉีกเป็นไงล่ะ
โอ้ยเนี่ยเชื่อไหมทุกคนยี่สิบเกือบสามสิบนาทีที่รอให้ขนุนอารมณ์ดีเราเล่นมุกห้าบาทสิบบาทนี้ตลอดเลย
ไม่เราคือเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องไงประเด็น
อืมตกใจอยู่ถึงไม่ตกใจเราก็พูดกันไม่รู้เรื่อง
ไม่
ซึ่งเป็นคู่ที่น้องอูปวดหัวมากเมื่อไหร่จะคุยกันรู้เรื่องพี่
ขอไป ขอไปดูมันใกล้ๆก่อน
คุณจะเสียงเข้าไปอยู่เหรอเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เรารอประมาณยี่สิบกว่านาทีเนี่ย
อ๋อ
อ่า
คือ
นั่นนั่น
เฮ้ยนั่นเขาก็ยังอารมณ์ไม่ดีอยู่เลยอ่ะทุกคน
ว่ามันกัดจริงเนี่ยน่ะ
แต่
เราก็เลยว่าเราก็เลยว่าเราจะไม่ไปกวนเขาแล้วเพราะว่าคนที่เข้าไปจับได้คือน้องก๊อตไงถ้ายังเข้าไป
ใช่
อืม
อยู่อันน้องก๊อตก็จะอันตราย
น้องก็จะอารมณ์ไม่ดีถ้าเกิดสมมติว่าน้องอารมณ์ไม่ดีแล้วถ้ามันกัดก๊อตขึ้นมาแล้วน้องมันก็จะกลายเป็นอาหาร
อุ้ย แรงตามที่เห็นก็คือน้องก๊อตก็เข้าไปให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะว่าน้องก็ยังอารมณ์ไม่ดีอยู่น่าจะเกิดจากสาเหตุเราเข้าไปเล่นกันมากไปเสียงดังแล้วก็น่าจะเกิดจากการที่เราไปเปลี่ยนน้ำเพราะน้องเริ่มโตแล้วพอเขาเริ่มโตเนี่ยเขาก็จะเริ่มหวงอาณาเขตเพราะว่าจระเข้เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหวงอาณาเขต
อืมเราเสียงดัง
อืม
มากแล้วเราก็ไปแบบลงเลงชงเชงเออ
ใช่เราไปตล ลาดสดนะข้างในเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายลองลองดูอีกรอบ
End credit เออถ้าได้ถ้าได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีนะ end credit นะน้องๆนะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ได้เอ้ยถ้ามันจะถ่ายได้อยู่ได้ลงไปไปโรงพยาบาล
ก็ ไม่ได้ตอนไปโรงพยาบาลไม่ดีมั้งเออก็แสดงว่าวันนี้ภารกิจที่ปุ๊ได้รับมามันก็คือล้มเหลว
ล้มเหลว
เออภารกิจล้มเหลวก็คือเล่นกับน้องไม่ได้น้องไม่เล่นด้วยดีนะที่มีน้องก๊อตถ้าไม่มีน้องก๊อตก็แย่ก็ถือว่าวันนี้ภารกิจล้มเหลวไปแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมีการอัปเดตติดตามชีวิตน้องทางช่องทางอื่นอาจจะเป็นถ้า
อืม อาจจะอัพให้ดูเรื่อยๆอาจจะเป็น story นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
เออ ใช่ใช่เพราะว่าถ้าลง YouTube ก็เดี๋ยวมีคนแซวว่าหากินกับขนุนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นช่องทางอื่นนะของปุ๊ของมาอกอ่ะของน้องก๊อตอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามอัปเดตน้องมาเรื่อยๆไปติดตามดูในช่องทางอื่นแล้วกันอันนี้ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ครับ
ใช่
คะก็ถือว่าภารกิจล้มเหลวแล้วก็นะเออถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมให้กำลังใจเพื่อนๆเราทุกคนอย่าลืมให้เอ็นชานะคะตอนนี้เปิดสี่สาขาแล้ว
โอเค ไลค์แชร์กด subscribe แล้วก็จะมีอะไรนะขนม
อ่า
ไฮโยเจลลี่
ไฮโยเจลลี่มีรสใหม่แล้วรสใหม่ออกมามีโยเกิร์ตรสใหม่อีกอันนึงลิ้นจี่สตรอเบอรี่แล้วก็เลมอนอ่าแล้วก็รสชาติดั้งเดิมห่อสีชมพูชมพูนะคะถ้างั้นแล้วก็ไม่มีอะไรละปิดคลิปไปปิดคลิปไป
ลิ้นจี่ เออ ไป ไปจบ
เอาอ่ะก็ไปแล้วกลับ กลับไป แล้วเหรอ เดี๋ยวนี่ถ่ายไปแล้วไป ฝากขนมแล้ว
เอา